สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็มาทำคลิปในหัวข้อวรรณคดีไทย เรื่องลิลิตพระลอ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องก็ขอแนะนำตัวละครกันก่อนนะคะ หนึ่ง ท้าวแมนสวง เป็นเจ้าเมืองสวง สอง พระลอ เป็นบุตรของเจ้าเมืองสวง สาม นายแก้วและนายขวัญ เป็นพี่เลี้ยงและไพร่ของพระลอ สี่ ท้าวพิมพิสาครราช เป็นเจ้าเมืองสอง ห้า เจ้าย่า เป็นพระมารดาของเจ้าเมืองสอง หก พระเพื่อน พระแพง เป็นบุตรของเจ้าเมืองสอง และสุดท้ายนะคะ ก็คือนางลื่นและนางโรย เป็นพี่เลี้ยงและไพร่ของพระเพื่อนพระแพง
ณ อาณาจักรแพร่ เจ้าเมืองสวงยกทัพไปรบกับเจ้าเมืองสอง ทั้งสองพระองค์ทำการต่อสู้รบกันบนหลังช้าง จนกระทั่งเจ้าเมืองสวงใช้ง้าวฟันเจ้าเมืองสองจนสิ้นพระชนม์คาคอช้าง เหตุการณ์สงครามครั้งนี้ทำให้เจ้าย่าเมืองสองแค้นเป็นอย่างมาก ทั้งสองเมืองจึงกลายเป็นคู่อริต่อกัน ต่อมาเจ้าเมืองสวงได้สิ้นพระชนม์และมีโอรสนามว่าพระลอ ได้ขึ้นครองเมืองสวงสืบต่อ พระลอเป็นชายหนุ่มที่หล่อเหลาเป็นอย่างมาก ทำให้ทุกคนเล่าลือไปทั่วทุกสารทิศ จนไปเข้าหูพระเพื่อนพระแพง ทั้งสองพอได้ยินก็อยากที่จะเห็นพระลอว่าหล่อเหลาอย่างที่เขาเล่าลือกันหรือไม่ นางลื่นและนางโรยอาสาที่จะช่วยไปขอความช่วยเหลือจากปู่เจ้าสมิงพรายให้ร่ายมนต์เสน่ห์ใส่พระลอ และส่งคนกระจายข่าวถึงความงามของพระเพื่อนพระแพงให้กระจายไปทั่วทุกสารทิศ
ไม่นานนัก พระลอโดนเสน่ห์ที่ปู่เจ้าสมิงพรายทำใส่ และรู้ข่าวถึงความงามของพระเพื่อนพระแพง ทำให้พระลอใคร่ที่อยากจะเจอพระเพื่อนและพระแพง ต่อมาพระลอจึงทูลลาพระมารดาโดยอ้างว่าจะเสด็จไปเที่ยวในป่า และเสด็จไปพร้อมกับนายแก้วและนายขวัญ โดยลัดเลาะเข้าป่าจนกระทั่งมาถึงแม่น้ำกาหลง พระลอจึงคุกเข่าตั้งจิตอธิษฐาน เสียงน้ำศักดิ์สิทธิ์ช่วยทำนายชะตาชีวิตของพระองค์ ทันใดนั้นแม่น้ำได้เปลี่ยนเป็นสีแดงคล้ายสีเลือดและไหลผิดทิศผิดทาง พระลอรู้ได้เลยว่าเป็นลางร้ายที่รออยู่เบื้องหน้า แต่พระลอไม่สนใจ เพราะอยากที่จะพบเจอกับพระเพื่อนและพระแพงให้ได้
ฝ่ายพระเพื่อนพระแพงเกิดความกังวลใจว่ามนต์เสน่ห์ของปู่เจ้าสมิงพรายจะไม่เห็นผล จึงขอให้ปู่เจ้าสมิงพรายช่วยเสกไก่แก้วงามตัวหนึ่งที่มีเสียงไพเราะ ทั้งสองเชื่อว่าไก่แก้วตัวนี้จะทำให้พระลอสนใจและติดตามมาจนถึงเมืองสองได้อย่างแน่นอน และในที่สุดก็เป็นไปตามคาด พระลอได้ตามไก่แก้วตัวนี้มาจนถึงเมืองสอง และได้พบกับพระเพื่อนพระแพง ทั้งสามได้ตกหลุมรักกันในทันที ขณะเดียวกันกับนายแก้วและนายขวัญ ก็ตกหลุมรักกับนางลื่นและนางโลย ทั้งสามพระองค์มีความสุขอยู่นานพอสมควร ในที่สุดเจ้าเมืองสองก็ได้ทราบข่าว จึงสั่งทหารจับกุมพระลอที่ตำหนักของพระเพื่อนพระแพง พระลอจึงเล่าความจริงให้แก่เจ้าเมืองสองฟังทุกอย่าง เจ้าเมืองสองโกรธมาก แต่ความรักของทั้งสามพระองค์ลงเอยมาถึงขั้นนี้แล้ว จึงจำใจจัดพิธีอภิเษกสมรสให้ทั้งสามพระองค์ทันที
ฝ่ายเจ้าย่าเมื่อทราบข่าวการจัดพิธีอภิเษกสมรสของทั้งสาม เจ้าย่าไม่ยอมด้วยความเจ็บแค้นที่ต้องสูญเสียพระสวามีในสงครามครั้งนั้น เจ้าย่าเลยใช้อุบาย โดยอ้างว่าเจ้าเมืองสองได้สั่งให้พลทหารบุกเข้าไปล้อมตำหนักของพระเพื่อนพระแพง และฆ่าพระลอเสีย ทันใดนั้นพระลอก็ต่อสู้กับเหล่าทหาร พระเพื่อนพระแพงจึงเข้าไปช่วยอีกแรง เจ้าย่าเห็นดังนั้นก็กลัวว่าหลานทั้งสองจะได้รับบาดเจ็บ จึงสั่งให้พลทหารระดมยิงธนูใส่พระลอเป็นชุดๆ พระเพื่อนพระแพงจึงรีบเอาตัวปกป้องพระลอจากธนู แต่ทว่าลูกธนูนับสิบนับร้อยพุ่งเสียบร่างทั้งสามยืนกอดกันจนสิ้นพระชนม์ เจ้าเมืองสองทราบเรื่องและเสียใจมาก จึงสั่งให้ประหารเจ้าย่า แล้วส่งสารไปยังเมืองสวงให้รับทราบ ทั้งสองเมืองจัดการทำพิธีศพของพระลอ พระเพื่อน และพระแพง จากนั้นจึงสร้างเจดีย์ขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความรัก หลังจากนั้นเมืองสวงและเมืองสองก็คืนสู่ความเป็นมิตรไมตรีต่อกัน
สำหรับคลิปนี้ก็จบการเล่าเรื่องวรรณคดีลิลิตพระลอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ